ชลประทานทั้งปณิธานเดียวกันด้วยการยึดมั่นในแนวทาง7ประการเพื่อสร้างความพึงพอใจสร้างงานให้ประชาชนคนไทยยั่งยืนข้อหนึ่งจะดำรงรัฐะตามโครงการพระราชดำริให้สำเร็จราบรื่นสองปรับแผนและงบประมาณให้กลมกลืนตามระเบียบระบบครบถ้วนทุกเงื่อนไข ข้อ3จะติดตามและพัฒนาทุกกิจกรรมให้รุดหน้าบรรลุเป้าที่วางไว้ 4จะบูรณาการสร้างเครือข่ายบริหารจัดการความคล่องตัวทุกโครงการข้อ5พร้อมจับมือประชาชนทั่วทุกแห่งทุกหนเพื่อร่วมกันสานฝัน ให้อยู่ดีกินดีทุกวี่วันเสริมส่งบริการเทคโนโลยีในข้อที่6ข้อสุดท้ายคือพัฒนาองค์กรเพื่อลดความซับซ้อนตัดทอนปัญหา สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชลประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ ด้วยความมุ่งมั่น รวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นกรมชลประทานเพื่อประชาชน